กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาแจก จี ที เอ นะครับ ก็ แจกฟรีๆครับผมแบบไม่เสียเงินนะครับ บนมือถือนะครับ ก็ ถ้านะครับมีอะไรผิดปกตินะครับ หรือมีอะไรผิดเนี่ย ก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ผมจะมาแจก เอ พี เอ็ม ตัวนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นน่าจะเป็นของแท้หรือของปลอมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เนื่องจากมีคนคอมเมนต์ว่าว่าของแท้หรือของปลอมอันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมไปดาวน์โหลด มานะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของแท้หรือของปลอมนะครับ ก็ โอเคครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ก็ ถ้าเป็นของแท้หรือของปลอมผมไม่รู้นะครับผมว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ผมจะมาแจกแน่ๆนะครับ เป็นตัวนี้นะครับผม เออ เพราะผมเพิ่งมารู้เรื่องกับไอ้นี่นะครับผมที่ผมตะกี้เนี่ยผมเล่น Free Fire ครับผมเออ
แม่สิได้เมียน